อะไรกัน เป็นไปได้ไหมว่า หืม
300 ปี มันผ่านมา300 ปีแล้ว
เป็นไปไม่ได้ ไอ้หนูหลินเฟิงนั่น เป่ยเหลาเลือกถูกแล้ว ดูเหมือนเขาจะมีศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด
อย่างที่คาด นี่คืออำนาจแห่งพลัง ความแข็งแกร่งของทุกสรรพสิ่งอยู่ที่พลัง
หลินเฟิง เจ้าน่ากลัว
หืม
ยินดีด้วยที่ผ่านการทดสอบ
ข้าได้เรียนรู้มากมายจากบททดสอบนี้ แต่ที่สำคัญกว่า ผู้อาวุโส ท่านไม่ได้ลืมสัญญาใช่ไหม
หืม ฮ่าฮ่า ไม่มีใครในนิกายหยุนไห่ลั่นระฆังในรอบ300 ปี ไอ้หนูนี่ไม่เพียงลั่นระฆังครั้งเดียวเท่านั้น แต่ลั่นระฆังถึง8 ครั้ง และตอนนี้เขาก็ยังเป็นห่วงสหายของเขา บางทีมันอาจเป็นความเอาใจใส่เพื่อนของเขาที่ทำให้เขาปลดล็อกศักยภาพ ยาเม็ดเดียวสามารถช่วยชีวิตเพื่อนของเจ้าได้ ทำไมเจ้าไม่เก็บส่วนที่เหลือไว้เป็นรางวัลล่ะ เจ้าอาจต้องใช้มันในอนาคต
ขอบคุณผู้อาวุโส ข้าจะรีบกลับไปมอบมันให้เพื่อนของข้า
ช้าก่อน อย่าบอกใครเกี่ยวกับการลั่นระฆังของเจ้าในวันนี้ ข้าหวังว่าเจ้าสามารถสัญญากับข้าได้ ไม่เช่นนั้น ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าออกจากหน้าผานรก
ได้เลย ข้าสัญญาข้าจะไม่บอกใคร การผ่านการทดสอบที่หน้าผานรกไม่ใช่เรื่องดีหรอ เหตุใดจึงต้องเก็บเรื่องนี้ไว้
หากเจ้าสัญญาเช่นนั้น ข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เป่ยเหลา เจ้าควรส่งหลินเฟิงกลับไปที่นิกายหยุนไห่ เจ้าไม่แสดงตัวของเจ้าหลังจากเฝ้าดูเป็นเวลานาน โอ้ ข้าไม่อยากรบกวนเขา เมื่อพูดถึงหลินเฟิง ข้าก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้
เป็นผู้อาวุโสจากศาลาดารา ข้าไม่คาดว่าท่านจะมาที่หน้าผานรก
โอ้ เจ้าสองคนรู้จักกันเหรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ